Allez. Allez, file. Allez, pchit. Comment ça, non?
ขอต้อนรับเข้าสู่ขุดมี อี พี ที่ เก้าสิบแปด นะครับ Welcome back <coughs> ในที่สุดก็กลับมาแล้วนะครับสำหรับขุดมีม อี พี ที่ เก้าสิบแปด แม้กว่าจะกลับมานี่ก็หนึ่งเดือนเลยนะครับผม <laughs> ที่หาไว้หน่อยนะอืมนานนานนิดนึงนะขออภัยนะ เพราะว่าช่วงล่าสุดอ่ะช่องผมโดน strike คือทำอะไรไม่ได้เลยนะเจ็ดวันนะครับ คือที่จริงอ่ะมันจะมาช่วงนั้นแหละพอโดน strike ปุ๊บโอ้โหห้องไอเลยท่านผู้ชมไม่มีแรงจะทำอะไรเลยครับ แต่ในเมื่อเรากลับมาแล้วก็ลงสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวจัดให้จนถึง อี พี หนึ่งร้อย เลยนะครับ พยายามจะลงสัปดาห์ตอนหนึ่ง อี พี นะพะอยากจะพยายามโอเคไหมถ้าไม่โดน strike อะไรอีกนะก็จะพยายามนะครับสำหรับคนที่อยากเข้ามาส่งมีนะครับลิงก์ Discord ใต้ล่างคลิปนะครับผมวิธียืนยันตัวเองง่ายมากเลยครับปุ่มเดียวยืนยันตัวเองนะครับถ้าจะส่งมีมเลเวลสามนะครับเลเวลสามนี่ก็เข้าไปคุยช่องปกติก่อนนะครับผมถึงจะส่งมีมได้นะครับโอเคละไปไปดูมีมกันเลยดีกว่า อันนี้อะไรเนี่ยโอ้โห มันจริงมั้งเนี่ยฉันดมตูดของมิสเตอร์บีสหา <laughs> โบกี้ใช่ไหมโบ กี อี โอเคโอเคผมคิดว่านึกว่าจะไม่มีจริงไงท่านผู้ชมแต่มันมีจริงเว้ยมียัน IShowSpeed I sniff IShowSpeed อ่ะโอ้โห <laughs> เอ้ยมันเป็นเพลงนี่ว่าโอ้โหคนดูผมไม่ฟังละเดี๋ยวว่ามันมีเพลงมิสเตอร์บีสอ่ะนี่ไง <laughs> I sniff มิสเตอร์บีส ass อ่ะฮะมิสเตอร์บีสนั่งเก้าอี้เงิน แล้วมันก็อยู่ข้างล่างแล้วก็ดมอืมโอ้โหหน้าอย่างฟินเลย <laughs> ก็นึกว่าขี้โม นี่แหละหน้าของจริงเออนี่คือสิบหน้าปกที่ดีที่สุดเลยถ้าคิดว่ามัน fake ที่ไหนได้มันไม่ fake อะแต่มันน่าจะ fake แหละเพราะว่ามันน่าจะเป็นเก้าอี้ปลอมอะมันไม่น่าจะเก้าอี้ใหญ่ขนาดนั้นนะดูดิท่านผู้ชม
I love free in Chinese. 我爱 free.
วอไอฟรีไอ้นั่นเป็น femboy วอไอ femboy อย่างนี้เหรอนี่แหละ โอ้โหป่าโธ่เอ้ยคุณคุณนะคนนี้เหมือนผมเห็นผ่านๆอะไรเงี้ยแล้วทำไมเขาต้องใส่ขาสั้นนะนี่ femboy ยุคใหม่เหรอกามเยอะแท้ไอ้
ไหนท่านให้อันกุรอานกับด็อบบี้ ด็อบบี้เป็นอิสลามแล้ว
ท่านผู้ชมต้องไปดูคลิปต้นฉบับอัสสลามุอะลัยกุม
¿Qué perro?
Perro peruano.
Sin pelo.
Ah, perro peruano.
Perro peruano sin pelo. ¿Dónde es tu
มันเกิดขึ้นไวมากเลยท่านผู้ชม <laughs> แทบแทบไม่มีฟันเลย
งั้นมึงฟังให้ดีนะ ถ้ามึงยังเรียกกูแบบนั้นอีก กูจะดึงเจียวมึงให้หลุด ไม่ใช่แค่พูดให้กลัว แต่กูจะกระชากมึงออกจากตัวมึง
เออ
ด้วยท่าที่กูเรียนมาจากพระตาบอดบนเขาหิมาลัย
เอ้ยผมยังไม่ได้ดูอันนี้เลยของซีซั่นต่อไป
คุกเข่าแล้วกราบแล้วให้พิซซ่าเราฟรีเดี๋ยวนี้
ไม่ไม่ได้ครับพี่ผม
ไม่ได้เลยคะ
ผมเสียตังค์จ่ายมาครับ
ตบอเวจีปอยเป็ดแสนล้านภพแสนล้านชาติชั่วนิจนิรันดร์เดี๋ยวนี้ค่ะ
ขอขอขอพิซซ่าคืนนะครับ
จะลองละ แล้วเป็นใครมากำหนดให้ตกนรกไว้เนี่ย เทคนิคการทำให้เรารวยแบบ Kings Kings มาดูกันว่าต้องทำยังไง
อย่าให้ใครมาหลอกว่าคุณไม่มีสิทธิ์รวย ไม่สนว่าคุณเป็นใคร แต่ถ้าอยากรวยลองฟังคลิปนี้จนจบนะครับ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าความรวยมันเป็นสถานะที่คน
คิงพารวยแตก โอ้โห
สามารถครอบครองได้ครับ เพื่อนๆฟังช้าๆชัดๆนะ ถ้าคุณเป็นคน คุณก็มีสิทธิ์มากเกินพอที่จะรวยแล้วล่ะครับ ความรวยมันเหมือนอ้วนอะถ้าเราอยากอ้วนก็แค่กินเละๆเทะๆสะสมไปหลายๆปี เดี๋ยวเราก็จะอ้วนเอง
มันโดนด่าว่าอ้วนเลยเอ่อแต่ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าผู้ชายในคลิปเนี่ยเขาเสียชีวิตแล้วนะครับท่านผู้ชม ที่เราได้ยินบ่อยๆกันน่าจะเป็นเสียงที่แบบอารมณ์แบบว่า yes king yes king อารมณ์ประมาณนั้นนะท่านผู้ชม ตอนนี้เขาเสียไปแล้วเว้ยท่านผู้ชม อาร์ ไอ พี ครับขอให้หลับสบายนะพี่ชาย คือลูกสาวเขามายืนยันเลยนะครับว่าเขาเสียไปแล้วจริงๆนะครับนี่เขายังไม่เลิกฮิตโตเกียวกูลกันเหรอหรือว่ามันเป็นกระแสอีกรอบหรือไง
กอดและอยากให้หนูเรียกพี่ว่า
อยากให้หนูเรียกพี่วัวนี้จัง อยากให้เรียกอีกทีวัวนี้สั่งน้องสาวของพี่นี่มันดื้อจัง หนูจะโดนลงโทษแต่ไม่ยอม
หนูจะทนลงโทษทำไมยอมฟังอ้อ <laughs> โอ้ เอ้ยคิดถึงเก้าอี้ตัวเก่าเลยอะท่านผู้ชม เก้าอี้เกมเมอร์โดยเฉลี่ย <laughs> เหมือนแบบตรงนี้มันจะขาดแล้วแบบโอ้ยพี่ยังไหวอยู่พี่ยังไหวอยู่ บั๊กในเกมอื่น นักบอลขาบิด โอ้โห ช้างลอยอยู่กลางอากาศ และอุมามุสเมะทำไมเหรอ โอ้ what
Bro, you ain't even that fast. Like, you know, everyone knows you're not that
ใช่เหรอ ไม่ใช่ไอ้เกมนี้อะผมว่าเกมมันคุ้นๆนะ Hello my neighbor
fast.
เกือบตกใจดีนะ มันไม่มีเวลาให้ตกใจ
I trap into bloody bottles is on the knee, cause all my niggas got it out the streets. I keep a hundred racks out my jeans.
คือยังไงใส่อีกข้างเหรอ อ้าว ไปนะปีเตอร์
Yeah.
งงเยอะ
Uh. Yeah.
อืมยังไม่ทันได้ฟังเพลงเลย เอ๊ะ <laughs> อ่าสงสัยเป็นแม่มันนะครับ
Sumakay ako sa jeepney, ikaw ang nakatabi.
<laughs> มองนะ เฮ้ย เอ็งเป็นใครวะกำลังอ่านอยู่เลย อ้าวไอ้สองคนนี่แก้วอ่ะ
Ten, six, shoot. Ah, no, no, two, three,
ทำไมอ่ะ คือยังไงตัวนี้มันแบบกินเยอะกว่ามิคุเหรอ
Damn it, damn it! This is so hard. Stay with me! Stay with me! No, Jesus got him!
<laughs> เกือบเกือบจะขึ้นสวรรค์ไปแล้วนะ
Oh! Thank you. He knows Jesus trying to get him. Stop!
<laughs> เมื่อกี้จะขึ้นสวรรค์ไปละตกนรกลง
Jesus almost took him, but he brought him back. He brought him back. He brought
โอ้โห เกณฑ์ออร่าครับผม ออร่าเพิ่ม เออ แล้วใครจะกินน่ะ เฮ้ย สำหรับผมมันเป็นไปไม่ได้ Left four Dead นี่คือ Fall Damage นี่คือโคตรขี้โมเลยนะผู้ชม ตกลงมานิดเดียวนี่ยังกับขาหัก โอ้ยเอ้ยโย่ คุณมีทางเลือกเสมอ แต่ว่าทางเลือกนั้นจะเลือก femboy หรือว่า tomboy เออถ้าเลือกได้อย่างหนึ่งท่านผู้ชมจะเลือกอะไร คอมเมนต์มาให้อ้ายดูสิ อันนี้เลย จากภาพเป็นพลาสติกชนิดใด และมีลักษณะการใช้งานอย่างไร คำตอบภาพอะไรครับครู ผมว่ามันมีภาพหลักอยู่นะ แต่ทำไมถึงตอบอย่างนี้กล้าตอบมาได้ยังไง <laughs> ผมเป็นนักเรียนผมก็ไม่กล้าตอบอย่างนี้หรอก
Plop, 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 plop. Get pregnant, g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 et pregnant!
ว้าว
หกเจ็ดหกเจ็ด หกเจ็ดใครพูดออกไปจากห้อง ครับหกเจ็ด กิบิดีดอยดอยสกิบิดีมาตัดตุงตุงตุงสาหัว
คนทำมันต้องบ้าแน่ๆเลยวะท่านผู้ชม เงินไม่สามารถซื้อความรักได้ แต่การ์ดจอ ห้าศูนย์เก้าศูนย์ สามารถซื้อ femboy ได้ โอ้ค่าตัวแพงแท้ ไม่มีใคร โฆษณายาเพิ่มขนาดเจ้าโลกในเว็บหนังผู้ใหญ่ เล็ก <laughs> เล็กหรือไม่ใช้ยาตัวนี้เลย อันนี้อะไรเนี่ย
Acho que eu não sou.
El Pepe.
Ronaldo. Ronaldo.
Pai. Fala, filho.
ทำไมยำอย่างงี้อ่ะ ดูไม่รู้เรื่องเลยนะกับดีแล้วกับเลี่ยอีกนิดนึง อีกแล้ว Roblox Game Story I love me too hot school boy โอ้ เจ็ดวันที่ผ่านมา เกือบสามแสนวิว โอ้โห ตึงตึงตึง
Изыди из себя, хуебесы пушистые, и стань ты человеком, силой креста и молитвой святых повелеваю тебе. Аминь.
อะไรอ่ะ นี่อันนี้ไล่วิญญาณไลฟูรี่อ่ะ ผมเกลียดอีโมจินี่ว่ะอีโมจิเนี้ยแตงโมไรเมล็ดอ่าแล้วเอาให้เมล็ดมาปลูกแล้วมันจะแบบอยากรู้ผลลัพธ์อ่ะ <laughs> เฮ้ยชอบสรรหาหลอกคนแก่ยิ่ง เอ ไอ ยุคนี้หลอกคนแก่ยิ่งเยอะๆอยู่ครั้งแรกกับเนื้อ Power Puff What อ๋อน่าจะทำมา collab กันเฉยๆนะครับโอเคตำรวจที่อยู่ในกลุ่ม Community Blue Archive ที่กำลังรอเวลาที่เหมาะสมเพื่อเลื่อนยศ เอ้ยผู้ทรยศความรู้สึกตอนเล่นเกมพวกนี้คนเดียวใช่เหรอเกมบอดมาครับผมเล่นไอ้สองเกมนี้คนเดียวบางครั้งนะมันน่ากลัวขนาดนั้นเลยอะหรือว่ามันอาจจะมีสิ่งแปลกปลอมมาอยู่ในเกมเรานะอืมแต่รูปร่างนี้น่ากลัวนิดนึงอ่าถ้าให้ผมเดาน่าจะ เอ ไอ นะครับ
ใครก็ได้ ช่วยด้วย
<laughs> ไอ้เกลียดเสียงช่วยเออโอ้พระเจ้าและเจนโดโซคิว <laughs> แล้วแบบแล้วมันเป็นแบบฉากหนึ่งในเรื่องรัตทุยอ่ะ <laughs> โอ้จะรั่วคือนี่คือจิ๊กซอว์
Hello, Amanda. You don't know me, but
จิ๊กซอว์จิ๊กซอว์สมาธิสั้นต้องมีเกมอยู่ข้างๆหน้าผมขาวเลยเอ๊ะอะไร นี่ผมเป็นตูดอ่ะ โอ้โห เบรอ โอ้เบรอ เฮ้ยทำอะไรอ่ะ <laughs> ทำอะไร
Let's go. Get the fuck out of here.
อะไรเกิดอะไรขึ้นคำเตือนเราตรวจจับได้ว่าระบบชีพจรของคุณ <laughs> สูงผิดปกติโอ้ อะไรเนี่ยโอ้แค่นี้ก็เอา
You're insane. You're in pain. I can tell by what you're saying, but
I'm Freddy Fazbear. I'm gonna get you and I'm gonna make you scared. I'm Freddy Fazbear. Better close the doors or you're gonna get jump scared. I'm Freddy Fazbear.
เฮ้ย ทัฟฮาร์ด
R H H.
No.
Ah. Oh, what a
<laughs>
<laughs> งี้หูปากแม่ของเขาจ่ายเพื่อที่จะเป็นเพื่อนของไอ้หมอนี่
Oh, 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 that's Tung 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 Sahur. That's Tung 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 Sahur. Look, look, that's Tung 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 Sahur. Oh my gosh. Tung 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 Tung.
มันมีคนอย่างนี้จริงเหรอ
Make it stop.
เพลงใหม่เหรอ <laughs> โคกี้ผลิตจากอินเดีย โว้ใครผู้ใดมันทำมิกูฟริกี้นี่ อันนี้อะไรเนี่ย ฟอร์ดอะไรสักอย่าง ราคา สองพันห้าร้อย ดอลถ้าผมซื้อไปผมจะได้อะไรมั่งเนี่ยโอ้ยราคานี้ถูกนะท่านผู้ชมถือว่าถูกเลยนะฮะ ขับไปแค่สามร้อยมาเองอะท่านผู้ชม โอ้ย ดีหลายนะ แต่สภาพรถผมว่ามันก็แบบดูเยินๆหน่อยนะ แบบนี้มันจะขายออกเหรือเฮีย อืม ยากเลย bro นี่มันคือเค้กอีกอย่างนี้ อินโนเว <laughs> โอ้ no เป็นรูเลยบ้าพี่ชายยกน้ำหนักหกสิบกิโล แล้วทำไมมันมี slash h ต่อชั่วโมง มีมีโอกาสเคลื่อนที่ไหมครับพี่ชาย สภาพ Special Week และโอกลีเคปหลังเกษียณแล้วพาไปกินบุฟเฟ่ทุกวัน โอ้ <laughs> เพลงมันมันจะให้คุมอารมณ์ตัวเองยังไงอ่ะเอ้ยผมรู้จักคนนี้เขาชื่อว่าเดชี่เกมนะฮะอุ้ยผมชอบดูเขาเล่น Mario Maker มากนะท่านผู้ชม สมัยก่อนไม่มีอะไรดูดูเขาดูแบบดูคนนี้แหละ แต่ฟังไม่ออกสักคำเลยนะมันคืออะไรเขาพูดอะไรอะไรเงี้ยนี่เลยท่านผู้ชมช่องนี้เลย Dashi Game เย่ เขายังทำอยู่หรือเปล่าเอ้ยเขาก็ยังทำอยู่แถมเขาเล่นเกม Dispatch ด้วยคืออะไรอันนี้แหละนี่คลิปคลิปแหละ
Okay, here we go.
เอ้ย เอ้ยโอ้ เอ้ย
Break it down like.
กูบอกกันเลยเพลงมาริโอสมัยก่อนนี่คือแบบ อืม ฮาร์ดไฟเอ้ยผมชอบคลิปอะไรแบบนี้ว่ะท่านผู้ชม <laughs> กันกันนอน <laughs> ไอ้ชอบชอบ มองมองกระจกกับใครวะ
Thank you, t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 hank you.
มันท่าเต้นอะไรวะเนี่ย ไอ้สองคนนี้อีกแล้วเหรอ
Oh, I am mesmerizing. Oh yeah, I am getting very mesmerized.
ผมที่กำลังนั่งปั่นวิชาอื่นในคาบภาษาไทยแล้วอาจารย์เดินมาเห็น เลยบอกผมว่าถ้ายังไม่หยุดปั่นงาน จะโยนสมุดออกจากหน้าต่างผมเลยโชว์เท่ปั่นงานวิชาอื่นใส่สมุดภาษาไทยแทน เฮ้ย เป็นอะไรแล้วทำไมต้องใส่โจ๊กเกอร์ฟันหลอ <laughs> อะไรเตือนภัยแบงค์ปลอมระบาดหนักมาก
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาเตือนภัยนะครับ เพราะว่าเตือนภัยเรื่องแบงค์ปลอม เพราะว่าช่วงนี้แบงค์ปลอมมันระบาดหนักมากเลยนะครับ
โอเคครับ
เนี่ยอย่างเช่นในคลิปเนี่ย แยกแทบไม่ออกเลยนะครับว่าอันไหนจริง
<laughs> โอเค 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 Spooky Skeleton มอนคางทำไมต้องคางวะ
The spooky scary skeletons was Mombi boxed.
พอพอพอเศร้าเศร้า <laughs> น่าเสียดายนะครับ คือในเรื่องดีครับผมเวอร์ชัน ทู ดี ก็ดีครับ แต่เสียดายที่ ทรี ดี มันดูแบบเงอะเงอะงะไปหน่อยเลยแบบจังหวะมันแบบว่าค่อนข้างที่จะหมอลำนะครับ ผมไม่ได้แบบบอกบอกว่าหมอลำแย่นะ แต่แค่แบบว่า พูดว่าไงดี แต่มันทำมาจาก Madhouse เลยนะ Madhouse ทำเลยนะ you know Madhouse อ่ะอนิเมะเรื่อง One Stand ที่ผลิตโดยสตูดิโอ Madhouse และ Cyclone Graphic ซึ่งเป็นอนิเมะแนวแข่งเต้นและโรแมนติกที่กำลังฉายในญี่ปุ่นเดือนตุลา ดูดีท่านผู้ชม <laughs> มีคนเอามาล้อเต็มเลยเนี่ยนะโอ้โหโอ้โหฉากยังสวยรูปพระเอกอุ้ยลุกขึ้นลุกไม่ขึ้นลุกไม่ขึ้นจับมือนายเอกจับมือ โอ้โหอย่างสวยตัดมาสามดี เออเออเดอะดังเดอะเดอะดังเดอะมัน เหมือน ไม่โอเคไม่พูดก็ได้ กระดาษข้อสอบ โอเค จิมจิมยังมีขาเอเลน่าโอ้โหน่ากลัวมากเลยอ่ะดูดูไม้ท่านผู้ชมไม้กับมาร์กอ่ะโอ้โห ดำหมดเลย <laughs> <laughs> โอ้ พี โอ วี ผมกับเพื่อนอีกสองคนที่กำลังเศร้าอยู่แล้ว พวกผมก็ไม่ได้ไปเห็นแมวตัวหนึ่งเลยทำให้พวกผมหายเศร้าและเข้าไปเล่นกับแมวแทน ผมเพื่อนคนที่หนึ่งเพื่อนคนที่สองแมวอิสเตอร์เอ้ยเดี๋ยว ใช่เหรอมันเป็นมิตรเดี๋ยวนะไอตัวนี้ ไอพี่ชายโดนบูลลี่ด้วยผลไม้ฮะ <laughs> แล้วทำไมโดนผลไม้จำสแกร์ ฉันชอบ เอ ไอ แมวเต้นจังเลย
I added tetanus to Minecraft. It's unrealistic that blocks can float like this, so I made them fall unless you craft these nails and use a mace to hammer the blocks into place. To prevent you from just not placing floating blocks, I also made it so that blocks will slide off of each other. So basically, if you don't want this to happen to your house, you'll have to hammer every single block down after you place it. The good news is you can also hammer mobs to the ground to keep them still. So instead of building a crowded villager trading hall, you can have them all out in the open.
โอ้ เฮ้ย โหด เอาเป็นว่าเราจบขุดมีมไว้แค่เท่านี้ดีกว่านะครับสำหรับคลิปนี้ชอบตรงไหนตลกตรงไหนขำตรงไหนอย่าลืมเมนบอกใต้ล่างคลิปด้วยนะครับบ๊ายบายจ้ะแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับขุดมีม